ครับ สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันที่ 20 เดือน 9 ปี 63 นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมอย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับแอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับมาดูสถิติวันที่ 19 เดือน 9 ปี 63 ที่ผ่านมานะครับ ครับนี่ครับที่ผ่านมานะครับผมใครจับคู่ดูก็ยินดีด้วยครับผมชุด น้อยพิเศษน้อยธรรมดาน้อย VIP ครับผมครับ น้อยปกตินะครับที่แอดให้ไปครับ ในตารางตรงนี้แอดก็จับหลุดไปครับเลขชุด 3 ตัวนะครับชุด 2 ตัวครับผม 0440 นะครับ004ครับมีครับมี0มี4ครับใครจับคู่ดูก็ยินดีด้วยครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมใครจับเล่น2ตัวก็ยินดีด้วยครับตัวนี้ครับ0440นะครับผม ครับเด็กของเรามีเข้าครับมีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดาครับอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจนะครับ แอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผม มีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เอามา ดูมาชมครับ อย่าลืมนะครับ ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผม คนละ1ไลค์1แชร์ครับเป็นกำลังใจนะครับ แอดให้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ เข้าไม่หลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ถ่ายคลิปจะเม้นให้ท่านติดตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันของเรานะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมครับ มาดูนะครับคาดว่าจะมาครับชุด2ตัวครับของวันที่20 เดือน 9 ปี 63 คาดว่าจะมานะครับ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับชุด2ตัว3ตัว เอาหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมกับวันที่ผ่านมาใครจับคู่ดูก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยในณที่นี้นะครับผมครับคนที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ